เดี๋ยวสาวยาตำพริกก่อนเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินตำเห็ดลวก ใส่ผักคันจอง ใส่ข้าวปุ้นนำสาวยาเนาะค่ะ นี่จ้ะ ตำแล้วๆ นะคะพี่น้อง ตำเห็ดลวกใส่ผักคันจองเนาะค่ะ ข้าวปุ้น โอ้ย แต่แซ่บ สำหรับท่านผู้ชม FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะ หรือที่ติดตามรับชมอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวสาวยาจะกินเผื่อเนาะค่ะ เอาเป็นว่าโควิดซาจั่งมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากเมนูใดที่สาวยาเฮ็ดลงในคลิปสั่งได้เด้อค่ะ มาเจอกัน เดี๋ยวสาวยาเฮ็ดสู่กินเนาะค่ะ หรือผู้ใดอยากให้สาวยาเฮ็ดอิหยังลงคลิปให้เบิ่งก็บอกมาได้เด้อค่ะ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสค่ะ อยู่ห้องเฮ็ดคลิปอย่างเดียวค่ะ หลักมันยามกลางเว็นก็ไปทำงานเนาะค่ะ เลิกงานมาก็หาแนวมาเฮ็ดมากินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สาวยาต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปกินตำเห็ดลวกใส่ผักคันจองก่อนเนาะค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ